สวัสดีทุกคนตักชายสบายดีวปฏิภาบเบางกบน้อยทุกคนกบน้อยขายนี่ทุกคนไปสนใจติดต่อได้เด้อติดต่อผ่านคอมเมนได้หรอทุกคนเนาะกบหน้อยกบน้อยกบหน่อยตัวไทยในที่จะขายตัวไทยแปดร้อยตัวแปดร้อยพี่น้องไฟสนใจคอมเมนต์ได้เนาะนี่ โอ้ย oh, พี่น้องรากการประเดีนี้ราก,การเลี้ยงกบทุกคน <laughs> สั่งไดเด้อสั่งไดเด้อสั่งไดเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจเนาะตัวแปดล,ล่อทุกคนนี่คุน้อยตัวงามๆตัวสวยๆพี่น้องใครสนใจซื้อไปเลี้ยงในงานอ่าโอเคเลยแล้วทุกคนเนาะบอกน,นี้อือหืเยอะแยะมากมายเลยทุกคนกบน้อย ครบหนยมาใหม่นะทุกคนตอนนี้ได้มีอยู่ประมาณ3,000โตัวตอนนี้ทุกคนน้าใคสนใจคอมเมนต์ผ่านอ่าใต้คลิปได้นะทุกคนนะหรือว่าติดต่อได้ผ่านไลน์ขพืบอนบุ๊ก็ได้โอ้โหเยอะแยะมากมายทุกคนครบหน่อยลายตาบางทุกคนจริงไมันบอเหล่าชิพ้าเป็นกบใหญ่ต่อนกบใหญ่ก็มีได้ กลใหญ่โลหะชิปทุกคนใครจะซื้อคอมเมนต์ได้เลยทุกคนโล่ห้าสิบห้าสิบห้าหมื่นกี่นั่นเองทุกคนวนกบน้อยหนึ่งโตละแปดร้อยกบใหญ่หนึ่โตหนึ่งหาเอลโลห,ห,ววหน,นึ่งหาชิปหรือว่าห้าหมื่นเองทุกคนเรื่องกบขายนะนี่ที่นี่ก็มีทุกคนจะนี้จะเป็นปลาดุกพันนี่อ่างปลาดุกฟันปลูกพี่น้องลาได้พี่น้องจะขคล้ายเป็นเบิอดออกนีเบิร์ดอ ลือดเลี้ยเลือเลี้ยอยู่ท่านเห็นบอกเลยมีกระแมนทุกคนครบใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นนะทุกคนนะท่านเห็นเปล่าขายงบไว้ทุกคนพี่น้องท่านใดสนใจคอมเมนใดพี่น้องมีเยอะแยะมากมายสามพันตทุกคนใครสนใจคอมเมนต์ใดเด้อทุกคนซื้อได้นะ แต่ร้อ,ย,อ,อ,ย,อ,อย,ยท่องตระการไปน้องไงท่องปางง้างอะไรนะมินี่ก็อากาศห้อนห่อนไปน้องเลยแดดห่อนลายวันนี้ทุกคนมินี่ก็บเหตุคลิปมาฝากพี่น้องเป็นคลิปสรรั้นๆคือเก้าพี่น้องบุกเป็นคลิปยาวจะได้กันจะลืมฝากติดตามคลิปของประจิตพี่น้อง,องคลิปหน้าสิพาไปเที่ยวใช่ก็ยังไม่มีคลิปเทียบภาเที่ยวดอกโซงนี้เป็นมือการต้องเหตุการณ์เหตุงานก่อน สุดทจะเป็นคลิปเที่ยวแต่มันในส่วนอันบรรยุทธพี่น้องรรยุทธรือวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละแต่วันนี้มาการมาการมางานก่อนทุกคนเนาะเป็นคลิปทิชชู่แบบบ้านบ้านเนาะดูที่หอพักในพี่น้องเพื่อนคู่ใจไปไหนไปกันได้ในพี่น้องคันนี้เนาะพาพี่น้องเที่ยวส่วนเมื่อนี้ก็คลิปอยู่ที่หอพักทุกคนอย่าลยมไปดูพี่น้องติดตามสุบคลิปของมจิเนี่ยคลิปชันวันนี้คลิปชันนะคิปเที่ยวพาบึงกบ ในวันนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ไปเจตกุ้งยังไลค์เพื่นเนาะชิดจบคลิปเพียงเท่าน,นี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย